สรุปความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นไทย วันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ตลาดหุ้นไทยมีความเคลื่อนไหวสดใส โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเซ็ตปิดที่ระดับ 1,280.07 จุด เพิ่มขึ้นบวก 10.81 จุด หรือบวก 0.85% มูลค่าการซื้อขายรวมอยู่ที่ประมาณ 33,899.70 ล้านบาท แรงหนุนตลาดมาจากนักลงทุนต่างประเทศ ซื้อสุทธิราว 1,703.80 ล้านบาท ขณะที่นักลงทุนในประเทศ รวมทั้งบัญชีบล.และสถาบัน มีแรงขายออกเล็กน้อย กลุ่มหุ้นที่โดดเด่นคือกลุ่มพลังงาน และ Domestic Plays ที่ได้รับแรงสนับสนุนจากความคาดหวังว่าเศรษฐกิจไทยจะเริ่มฟื้นตัวในไตรมาส 4/68 นอกจากนี้นโยบายการเงิน กนง.หลังตัวเลข GDP ไตรมาส 368 ออกมาไม่สดใส ซึ่งทำให้เกิดความหวังว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สรุปคือตลาดอยู่ในโซนบวก ถึงแม้ปริมาณการซื้อขายยังถือว่าไม่คึกคักมากนัก นักลงทุนยังเฝ้าติดตามสัญญาณจากภาครัฐและต่างประเทศ ที่อาจเป็นตัวเร่งให้ตลาดเดินหน้าต่อได้ หากมีข่าวดีเข้ามา